ยังของพี่แก้วที่เฮ็ดมาน่ะรายได้ของเขาเนี่ยมันเกิดจากอิหยัง
เกิดจากผลผลิตกับขายจริงครับ
โอ
แล้วก็ในในบ่อก็มีปลา
้
เราก็เลี้ยงปลา
ครับ
มันก็ มันก็ได้หมด เวลาเราไปเราก็เขียนว่าอาชีพเกษตรกร
ครับ
คน คนที่เฮ็ดข้าราชการก็อาชีพครูอย่างเงี้ย
ครับ
ครูเพิ่นก็สอนเหมือนมื้อ
เออ
เกษตรกรเขาก็คือจะบ่เฮ็ดเหมือนมื้อคือเพิ่น มันก็สิได้เด้แม่นบ่ล่ะ
อ๋อครับ
ครับ ผมก็ถือคตินี่ล่ะ
อืม
ก็คือเฮ็ดให้มันเต็มที่ ทำ ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่
ครับ
ผลจะดีไม่ดีค่อยว่ากัน
ครับ
เราทำเต็มที่แล้ว เราภูมิใจที่เราได้ทำเต็มที่ ลูกแล้วมันเรียนจบมา มันบ่อยากไปเฮ็ดงานกับมา ก็คิดว่ามาต่อได้นะก็มีอันหนึ่ง
มีหยัง
ผักกระเดาบ่ขม
ใส่เด้อนี่
นั่น
แน่น
สะเดา สะเดาจืด สะเดามัน ที่บ่ขมเลย
บ่ให้ พี่แก้วว่าได้พี่น้องผมสิซิมเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิไปผักกระเดาพี่แก้วบอกม่วงยังหันคือเป็นสั้น
อันไหน
เนี่ยน้อยๆนี่
อ๋อ อันเบาใต้ครับ อันนี้มันแก่
เอาเบาใต้ติ
แม่นครับ มันแก่
เอาไปคือให้แก
<laughs> มันกินบ่หมด กินบ่ทัน
บ่เบิดติเอาเขากินสุกเลยบ่เพราะว่าได้ยินแต่ว่า
มันจะ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ยครับ
แม่นบ่ อันนี้สุกไป
สุกแล้วนี่
เอามามาเมืองนานจังหน่อยมึง
เออ นี่สุกแล้วนี่
นี่อ๋อเบาใต้พี่น้องเพราะว่าเบาอยู่เห็นในเฉพาะที่ว่าเขาเอาไปไปดองไหม
แม่น เขา แม่น เอา เอาไปกินสดแหมที่เขาฝานเป็นแว่นเป็นแว่นน่ะ
แมนอันนี้เขาเขากินสุก
<laughs> อันนี้กินสุก
นี่พี่น้องเด้อเดี๋ยวสิซิมไปเบิ่งไม่เกี่ยวมันก็
พอกินบ่
พอกินอยู่เด้ไม่น้อยไม่หน่อย
แต่ว่าอยู่นี่มันหลายเนาะ มันก็เลยว่าอยาก
อืมเอาเห็นบ่ <laughs> ไป
ครับ
อันนี้เอาบัก
เดี๋ยว
ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้ปลาก่อน นกเจาะมัน
โอ
คน้อื่นก็ที่ว่านี่เนาะ
นี่ให้ปลาสีเลยพี่น้องมึงคุณน่ะเลี้ยงปลาโดยใส่ผูบักม่วง
อืม
<laughs> เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาโดยบกม่วงโดยประกันไอ้สีดา
เอาบัดนี้อันนี้ไม่ยังก่อ
สะเดาจืดครับสะเดาบ่ขม
สะเดาจืด เอาพี่ลองก่อน
อ๋อ อ่า
แม่นบ่
นะมันจะออกฝาดฝาด
แม่นบ่เอามาให้ผมจากจากอันมึงนะ พี่น้องอันนี้สะเดาจืดติไม่แม่นสะเดาทวายบ่
บ่บ่
สะเดามันติ
แม่นสะเดามันสะเดาจืด
อืม
มันจะออกฝาดฝาด
เอา เออ บ่ขมอ่ะพี่แก้ว
บ่ขมมันฝาด
อันนี้ก็เฮ็ดมีไว้ให้พี่น้องบ่เนี่ย มีไว้ให้พี่น้องบ่
ตัวนี้กำลังได้มาปลูกครับกำลังคิดกำลังสิขยายพันธุ์
อืมโอ้พี่น้อง กินเล่นก็ได้ไหม
แม่น กินคือผักเกษตรนี่
กินกับผักเกษตรนี่เนาะเออ
อืม
มีจังซี่เนี่ยพ่อมาบ่ได้ใส่หยังแม่นบ่เนี่ย
โอ้ยที่ใส่หยังครับ
อืม
สดๆอยู่นี่บ่มีปรุงแต่งครับ
พี่น้องครับเบิ่งเอา อันนี้ภาพบรรยากาศสดๆใน ท่ามกลางพระอาทิตย์กำลังสิตกแล้วก็ฝน
อืม อืม
ก็ตกลงมา
ฝนตกแดดออก
พร่ำๆบัดนี้เบิ่งบักม่วงปั๊บ พี่แก้วผมถามว่าขันเอาปลูกที่ปะนี่ขันมันใหญ่ขึ้นมามันสิบ่งำมันสิบ่ไกลบ่นั่นกันเหนือ
ผมปลูกไว้เพื่อเพื่อเฮ็ดกิ่งพันธุ์นำครับตัวใดนี่ก็
อ๋อ
ตัดแต่งเอาครับฮอดฤดูออกหน่วยมันก็สิพอดีกัน
ครับ อืม
ถ้ามันแหน่อีหลีก็จัง ว่าทีหลัง
ครับ ก็คือขอให้มันได้ขยายพันธุ์ไว้ก่อน
แม่น
อ๋อ เพราะว่าพี่แก้วเพิ่น นี่กิ่งพันธุ์ตอนไว้ให้พี่น้องครับเพิ่นก็ แล้วการควบคุมวัชพืชหมู่นี่เด้พี่แก้วเฮ็ดจังได
ตัดหญ้าครับตัดบ่บ่มีฉีดครับตัดเอาใส่เครื่องฉีดตั้ดเอาแล้วก็พี่น้อง
ตัดเอา โอ เจ้
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาบ่ได้หวงบ่ได้ห้าม
อยากได้ไอ้ยาเนี่ย
แม่นครับ
เอาบ่ได้พี่บ่ได้ทำปศุสัตว์เด้อ
แบ่งปันกัน ผมบ่ได้ปศุสัตว์แต่ว่า ขี้งัวขี้ควายก็ย้อนเพิ่นมาเอานี่แหละก็คือมิกหยังก็แลกเปลี่ยนกันนั่นนะแม่นครับ
อ๋อแบ่งกัน ขันเพิ่นเอายาก็เอาขี้งัวมาแลกเนี่ย
เพิ่นเอาหญ้า แม่นทำยามเฟืองก็เพิ่นเอาเฟืองไปเฮาก็ไปเอา
อื ม
ปุ๋ยน้ำเพิ่นนะ
ครับ แต่บัดนี้หนึ่งสิ่งที่พี่น้องให้ได้เบิ่งครับ ก็คือ ต้นไม้ที่พี่แก้วปลูกเนี่ยก็บ่แม่นว่าสิงามทุกต้นเนาะ
แม่นครับ
ก็ต้องนี่ครับมันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับการดูแลบ่แม่นว่า ได้กิ่งพันธุ์มาจากสวนพี่แก้วไปแล้วคือบ่งามแท้บ่แม่นได้พี่น้องมันขึ้นอยู่กับการดูแลของเฮานำนะครับ
ครับ ไอ้ไอ้ไอ้ที่มาปลูกนี่ก็คือที่พี่น้องบ่เลือกซื้อนั่นล่ะ
โอเตี้ย
แม่น
เอามาบูรณาการเอาโอ
แม่น้
บัดนี้นี่ อีกส่วนหนึ่งที่บ่าวยุทธเห็นก็คือทำแล้วสบายไปหน้าพี่น้องพี่แก้วเพิ่นเฮ็ดเป็นถนนสัญจรไว้เลย การเฮ็ดไว้ก็คือรถซาเล้งแล่นเข้ามา
แม่นครับให้ซาเล้งแล่นได้
อ่าก็คือเก็บผลผลิตก็สิได้ง่าย
ครับ
อืมการใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่แม่นว่าสิไปแบกไปหามเนาะบ่
ครับมันบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวเนาะ
อายุก็หลายขึ้นมันก็บ่ไหว
อันนี้ก็ปลูกไม้บ่เนี่ยบักซีดานี่
ปลูกใหม่ครับเพิ่งปลูกได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์
อันนี้ อันนี้ เอาแม่นบ่ เอามาบอกพี่น้องเนี่ยปลูกแบบไหนเอานี่ง่ายๆยังไงเลยนี่
ก็ขุดแล้วก็ปลูกเลยนี่ครับเบิ่งดินยัง
เนี่ย
เนี่ยครับยัง
อ๋อนี่
ยังใหม่ๆอยู่นี่แล้วก็
ขุดจังสีเลยเนี่ย
แม่นบ่มี
แล้วก็เอาฟางมาคุ้มเนี่ย
แม่นครับ
อันนี้ก็คุ้มบ่ให้เขา อ่าความชุ่มชื้น
แม่นให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาโรยเพื่อให้ปุ๋ย
โอ้
เพราะว่า
ปุ๋ยคอกกับกองเลย
แม่นเพราะว่ารากพวกนี้รากฝอยมันที่หากินอยู่หน้าดินเนี่ยครับ
อื
มันบ่ได้ลงไปลึกหรอก
ม อ๋อเขาไปลงลึก
แม่น
ขุดประมาณจากเส้นพี่พี่แก้ว
กะซ้ำเบ้าซ้ำซ้ำถุงดำแหม
ซ้ำถุงดำนั่นพอดี
ครับแม่น
บัดนี้เขาฝังลงไปลึกหอดโค่นบ่หรือว่าฝัง
เท่าเท่ากับที่อยู่ในอันท่อกับอันปากถุงดำ
ปากถุงดำเลย
แม่นบ่ได้ฝังลึกครับ
อืม นี่ก็ก็เอาปุ๋ยคอกห้วยยังสีเองพี่น้อง
แม่นเฮ็ดง่ายๆครับ
ป้า
อย่าไปเฮ็ดยากคันเฮ็ดยากมันก็ยากเฮา
ด แม่นอันนี้ฟังนี่อีกพี่น้อง
ปลูกผสมผสานครับปลูกทุกอย่างอันนี้ก็ไอ้ อิหยังก็บัก
บักทับทิม
ทับทิม อันนี้ก็บักเขียบมัน
อืม บัก บักเขียบน้ำ
แม่น <laughs> ปลูกไปอันใดอันใดงามก็เอาไว้อันใดบ่งามก็ไป
พี่แก้วก้อนที่สีมาเป็นเกือบพันต้นปันเนี่ยพี่แก้ว เริ่มต้นจากต้นก่อน
จากฝรั่งเริ่มต้น ตัวนี้ประมาณร้อยหนึ่ง
จากร้อยหนึ่ง
ครับ
ร้อยหนึ่งตอนนั้นไปเอามาต้นละจักบาท
ผมไปรับมาเองเนาะมันก็จะถึกนี่ <laughs> ครับ
ตี ตอนนี้ที่ปลูกอยู่นี่ได้ค่าพันขึ้นหรือยัง
ได้แล้วครับ
ตอนนี้แต่กำไรตัวกันนะ
<laughs>
ป๊าด
ก็มันก็มีครับน้ำครับปุ๋ยอย่างเดียว
โอ้ เอาเอานี่พี่น้อง
<laughs> เนี่ยเห็นหมดไอ้ไอ้เนี่ยมะม่วง น้ำดอกไม้มันตัวนี้จะออกสองสองครั้งเนี่ยเริ่มออกดอกอีกแล้ว
ใส่ เนี่ยคือวางสั่นเอามาพาพี่น้องเบิ่งดู
พอดีหน่วยหน่วยมันมีอยู่พูนเหลืออยู่หน่วยเดียวลูกค้าเอาไปหมดเลย
แม่นบ่
ตัวนี้จะเหมือนเขียวเสวยรสชาติเหมือนเขียวเสวยแต่ออกได้สองครั้ง
เอา บอกพี่น้องเบิ่งดูจังไดกว่าพี่
ตัวนี้น้ำ
ออกสองปีหนึ่งออกสองเทีย
แมนน้ำดอกไม้มัน้
โอ น้ำดอกไม้มัน
แมนครับ
สีเขาจะเป็นยังไง
สีจะเหมือนเขียวเสวยแต่ลูกจะใหญ่ลูกหนึ่งได้กิโลได้ลูก
ลูกหนึ่งในกิโล
แมน
รสชาติ
รสชาติจะเหมือนเขียวเสวย
เหมือนเขียวเสวยแต่ว่ามันเป็นพันธุ์น้ำดอกไม้
แมน แมนเพราะว่ามันผสมพันธุ์กันระหว่างน้ำดอกไม้กับเขียวเสวย
อืม อันนี้เขาเฮ็ดเองบ่ขึ้นจังไหน
บัวครับมัน เขาผสมพันธุ์มาเขาไป
ผสมอืม
ซื้อกิ่งมานะครับ
บัดนี้ลูก ในการออกให้ผลผลิตนี่ เดือนเดือนแรกที่เขาออกผลผลิตนี่คือเดือนใด
รุ่นแรกมันจะออกพร้อมๆกับบักม่วงทั่วไปอะครับ
ครับ
ประมาณเดือนออกดอกประมาณเดือนธันวาเนาะ
ครับ
แล้วรุ่นสองพอหมดแล้วมันก็จะแทงยอดแทงดอกออกอีก
อืม อ๋อนี่จังนี่นี่คือนี่รุ่นสองกันบ่นี่
แม่นครับ
อันนี้รุ่นสองเด้อพี่น้องนี่
เออ
โอ้มีผลไม้กินอยู่ตลอดเวลาเลยพี่ใส่วังสะพุงอยู่ของเป็นที่ตั้ง
แม่น
โอ้นี่มากะมักละมุด
ครับ อันนี้มะกอกน้ำมะกอกฝรั่ง
มะกอกน้ำก็มี
ครับ
โอ้มีสุกอย่างคุณน่ะ โอ้ยพี่น้องชมแบบ โอ้คัน เปิดสวนไหนพี่น้องเดินชมชิมนี่ที่บด โอ้พี่น้อง
อันนี้ก็เพชรปากช่อง
ใส่พี่
นี่น้อยหนาเพชรปากช่อง
อ๋อเพียงว่าหน่วยเขาสิเป็นไอ้
หน่วยใหญ่ๆอ่ะ
ใหญ่ๆนั่นบ่
ครับ
อืม มีสุแนวเนาะ
ครับ
บักท่านยังขนาดพี่
อันนี้สามรสครับ
ผู้สาสามรส
แมน
นี่ก็มี ปลูกไว้ข้างๆเลยเพราะว่าย่านงัว
แมน
<laughs> ผู้สาสามรส พี่ขันน้องปลูกร่วมๆกันจังซี่นี่พวกแมลง ศัตรูพืชนี่ เขาสิมารบกวนบ่
ก็ บ่ค่อยมีปัญหาปานใดครับ
ไม่ค่อยมีปัญหาปานใดติ
แม่น ปีนี้ ปีนี้ที่มีปัญหาคือแมงจีนูนกินใบ
แมงกินุ่นเป็นสีแบบไหน
แค่นั้น จีนูนดำแหมตัวน้อยๆแหมที่ที่กินใบนี่แหมเนี่ยกินใบชมพู่เนี่ย
ตัวน้ำเอาติ อ่า ชมพู่เนี่ย
แม่นครับนี่แหละตัวปัญหาสุด
อ๋อ
เพราะว่าปีนี้มันกินฮอดใบสีดา
ก็แม่นแล้วเหียพี่บ่ได้ใส่เคมีเนาะบ่ได้ใส่
<laughs>
สารขาเขาเขาเฮ็ดแบบอินทรีย์มันก็มาหาพี่ตัวเบิ่งติล่ะ
อ่า
กินเบิดเบิ่งหน่วยเบิ่งชมพู่ติล่ะเบิ่ง
กิน เนี่ยชมพู่ทับทิมจันทร์ลูกแดงๆเบิ่ง
นี่
อันนี้ต้นมันบ่สมบูรณ์เนาะหน่วยมันก็เลย
พี่เอามาซิมแนวนะ บ่อยู่ที่ซิมให้เบิ่ง ซิมให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนะ เบิ่งลักษณะให้พี่น้องเบิ่งว่าขนาดหน่วยบ่สมบูรณ์เด้นี่ นี่ ลักษณะเด่นของเขาสิเป็นสีชมพูเนาะ
เนื้อจะ แมนจะออกแดงๆชมพู
อ๋ออันนี้รสชาติเขาเด้
รสชาติจะหวานๆ
หวานๆมันบ่
ครับ
ก็สีอย่างในน้อยพี่น้องเพราะว่าฝนตกบ่าวยุทธกะกางห่มกันกล่องน้ำนี่ลูกเขา
แมงแมงมันไตดำๆ
พูดละหน่วย แบ่งกัน กินเลยนี่พี่น้องกินแบบง่ายๆพอฝนตกแล้วบ่ได้มีสารเคมีกัดกินเลย
อืม อืม
อืม
นี่มันจะ บ่ปานใด
หมูพี่มึง พี่น้องมึง บ่หวานหลายเนาะ
แม่นมันมันมันออกลูกตอนร้อนๆนี่แหมมันก็เลยรสืชาติยังบ่ทันได้กลับคืนมาปานใด
อ ม แต่ว่าแมงกับบ่มีเด้
อืม แมง
หนอนกับบ่มี
<laughs> นี่เดี๋ยวมันมากินมันย่างจนดำปือนี่
อ๋อที่ นี่บ่หวานหลายพี่น้อง
อืม แต่มันกรอบอยู่
อืมกรอบเนาะ โอ้พี่น้องฟังเสียง บัดนี้ขันน้องกินเบิดก็โยนให้ปลา
แม่น
อ่า
ที่เหลือก็โยนให้ปลา
โอ้ พี่ปลาพี่สิบ่เป็นเบาหวานแล้วเดี๋ยว
<laughs>
อืม อืม บักชมพู่สะเดา อันนี้บักเลือบักซีดาพี่น้อง
ฝรั่ง
พี่แก้ว
ครับ
มีลักษณะแล้วก็ ในการห่อให้พี่น้องในเบิ้งเนี่ยมามาอยู่จากหูว่า
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเอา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 
มาพาพี่น้องเบิ้งเนี่ย เปิ้นห่อจังได
เนี่ยครับหน่วยหน่วยประมาณนี้
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวแกะออกก่อนอันนี้เพิ่นห่อไว้แล้วเพิ่นสิ
ครับ
มือหลังเพิ่นยังสิมาอันห่อกระดาษแหม
อืม
เนี่ย ลูกลูกประมาณนี้
ครับผม อันนี้คือลูกซ้ำนี่เนาะ อันนี้คือเขาคัดเลือกแล้วมันว่าเขาเอาซ้ำนี่
แมนวิ วิธีห่อก็คือเอาลูกประมาณนี้แล้วก็เอาไอ้ตูดตูดมันเนี่ยออก
ครับ เป็นหยังคือออกพี่
เพื่อบ่ให้ไอ้พวกไอ้เพี้ยแหมเข้ามาอยู่
ครับ
แล้วเราก็
เสร็จแล้วก็คือถุงที่เขาหาเป็นถุงแกงธรรมดานี่แหละ
ถุง ถุงหกคูณสิบสี่ครับแล้วก็ตัด
หกคูณสิบสี่อืม
ตัดตูดมันสามสามให้หน้ามันออกเนี่ยเนี่ยใช้กรรไกรตัดสามอัน
ใช่ครับพี่ อ๋อเนี่ย เพื่อที่จะให้น้ำออก
แมนเพื่อจะระบายน้ำออกแล้วก็
อืม เสร็จแล้วก็คือ ห่อแบบนี้เลยพี่น้องเนี่ย ว่าผมไม่ยากนี่ล่ะ
ไม่ยาก
พันสองรอบเนี่ย
พันแล้วก็มัด
มัด
มัดรอบนึงหรือสองรอบก็ได้มัดให้แน่นเลยไม่ต้องกลัวมันหายใจไม่ออก
ครับ ให้แน่นเลย
แมนเนี่ยครับ
ถ้าเกิดหลวมนี่เป็นยังพี่
รวมแล้วแมลงเข่าครับ
โอ้
มัดสองรอบ
นี่สองรอบ ครับเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ ครับ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมาเอง
อันนี้หลังจากนั้นมากก็คือเอาห่อพลาสติกมาใส่อีกนี่นี่พี่น้องกระดาษกระทุงกระดาษธรรมดาเนี่ย
ห่อ เนี่ยครับ ครับโอ้อันนี้ก็ <laughs>
อ๋อเนี่ยกระดาษแบบนี้เองเนาะ
เนี่ยครับ ครับ ครับ
อ๋อซ้ำนี่กระดาษนี่ใส่สองสั้น
ใส่กระดาษสองสั้นครับ
แล้วก็แม็กเย็บเอา
แม็กเอาสองเทื่อ
อ๋อแค่นี้เอง
ครับ
อืมนี่ ง่ายๆครับพี่น้องก็คือใส่สิ่งที่เขามีนี่แหละ อันนี้บักซีดายังพี่
กิมจูครับ
กิมจู
ฝั่งนี้กิมจู
ปื๊ด อันนี้จักปีแล้วเนี่ยกิมจูนี่
ฝั่งนี้ปีหนึ่งตัวนั้นสองปีต้มโตโตคันแท้
ครับ ฝั่งนี้กิมจูพี่น้องเบื้องฝั่งนี้เป็นบักชมพู่ครับ อันนี้ชมพู่พันธุ์
ทับทิมจันทร์ครับ
ทับทิมจันทร์
ครับ
เป็นอย่างคือเลือกทับทิมจันทร์พี่
พันธุ์เข้ามาสั่นแต่โตสตรอเบอรี่มัน ไม่มีลูกมั้ง
โอ
มันจะมีตรงเนี้ยที่เป็นสตรอเบอรี่เนี่ย
้ ครับใส่คือวางสั่น
เนี่ยลูกมันจะเหมือนสตรอเบอรี่
เอาเอาเดี๋ยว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 
ลูกมันจะคือสตรอเบอรี่ลูกมันจะเหมือนสตรอเบอรี่เนี่ยครับเนี่ยพันธุ์สตรอเบอรี่
ใส่เอาเนี่ย เอาในพันธุ์สตรอเบอรี่
ครับ
อันนี้ออกลูกแล้ว
แมนต้น
พี่ซิมเลยวะ
ได้ครับ
เอาเอามามึงนะมึงพี่น้องมึงนี่นี่นี่
เนี่ยเนี่ยมันจะเนื้อจะแดงๆลูกมันจะเหมือนสตรอเบอรี่อ่ะ
อ๋อ เหมือนสตรอเบอรี่
ครับ
รสชาติเด้
รสชาติมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ
คล้ายๆกัน
ครับ
มึงบาอยู่ที่ซิมให้มึงนะพี่น้อง เขาเรียกว่าพันธุ์
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ นะครับ
ชมพู่สตรอเบอรี่
พิสูจน์ให้พี่น้องมึงพี่น้องยงมีประจำสวน อืม อันนี้ก็ไม่ไม่บ่หวานหลายแต่บ่แล้วก็บ่ฝาด
อ่า อ่า
บ่ฝาดแล้วก็รสชาติสิมี มีเปรี้ยวเข้ามาแทรกนิดนึง
อืม
บ่หลาย อืม พวกนี้เขาสิมีศัตรูพืชถึงมันมีโรคบ่
มันกับมีไอ้ หน่วยกับ ที่แมลงวันทองนั่นแหละครับ ที่แมลงไอ้ไปกินในหน่วยนั่นแหละแล้วกับไอ้เนี่ย
อืม
กินใบเนี่ยแหละไอ้
แมงสาบงอบ
แมง แมงอย่างก็แมงกินูน
อืม ไอ้แมลงวันทองนี่มี
นี่แมน
ตลอดเนาะเขานี่เป็นเจ้าประจำเนาะ
ครับ อันนี้ก็บักเมา
เอาบักเมาบักเมาใหญ่บ่
บักเมาใหญ่บักเมาภูพาน
โอ้พี่น้องนี่ขนาดแค่ขอบบ่อนี่นะพี่น้องสองฝั่งทางนี่มีแต่ได้ผลไม้ ป่ะพี่ บักซีดาทั้งเบิดเลย
แม่นตรงนี้จะเป็นฝรั่งแล้วก็ปลูก ไอ้นี่
เอ้ยเฮ็ดจังซี่ระบบน้ำพี่นี่ใส่สปริงเกอร์แบบนี้นี่พี่ใส่อิหยังใส่แรงดันอิหยัง
ใส่โซลาร์เซลล์ครับ
โซลาร์เซลล์ติ
แม่น
ดันปล่อยมาเลย
ดันปล่อยอ้อมสวนเลยครับสายสายสายจะเดินรอบสวนเลย
อ้อมสวนเลย โอ้ มันแห้งมันถึงบ่พี่
ถึงครับ
ใส่จากแรง
ใส่ตัวหนึ่งแรงแรงเท่ากับแรงครึ่งอ่ะเพราะว่ามันสองตัว
อ๋อแล้วก็ ครับ อืม
ใส่สองตัว
บัดนี้เขาปล่อยเป็นเส้นบ่เฮ้ยจังได
ปล่อยเป็นเส้นครับปล่อยพร้อมกันบ่ได้แรงมันบ่ถึง
อืมปล่อยเป็นเส้นครับ
ครับ
โอ้พี่น้องบักซีดาเกือบพันต้นพะนะ บัดนี้ก็ ข้างๆก้อนที่ได้กินบักซีดาก็ได้ผักสวนครัวซะก่อน
แม่นได้บักเขือ
มะเขือซะก่อน
ปีนี้บ่ค่อยงาม มันดินแน่นแล้ว
คันอยาก คันจะกินปลาก็เอาปลานี่นี้
แม่นแหหว่านโลด ในคลอง
ปื๊ดในคลองนี่พี่น้อง
<laughs> หมู่บ้านชาวบ้านเขาเอิ้นคลองแสนแสบ
บ่แม่นน้อยๆนี่นี่พี่พี่แก้ว ปื
<laughs> ผมยังว่าเขาวัดผิดบ่
๊ด
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเมืองคุณน่ะมีที่อยู่อาศัยพร้อมเป็นกระท่อมครับบ่าวยุทธนั่งอยู่พุ่นล่ะบรรยากาศดี พี่น้องครับเบิ่งเบิ่งบรรยากาศอยู่กลางทุ่งนา ในบริเวณข้างทางเอ้ยในบริเวณข้างเคียงนี่เพิ่นปลูกข้าวอย่างเดียวเนาะพี่แก้วเนาะ
แม่นครับเฮ็ดนาอย่างเดียวครับ
ปีหนึ่งเพิ่นก็มาเฮ็ดนาทีเดียวแต่ว่าของพี่นี่นาเขาก็มี
แม่น
ผลไม้เฮามีอีกบักหลายบัดนี้
แม่น ได้กินหมดปี
ได้กินเบิดปีเราก็มีรายได้เบิดปีครับ
ครับตอนนี้ลูกบ่บ่ฮ้องกินแอปเปิลน่ะ
แม่นบ่
แม่น
กินผลไม้เฮานี่ล่ะ
กินผลไม้เฮาบ่เคยบ่เคยถามเรื่องแอปเปิลบ่เคยถามเรื่องผลไม้ตลาด้
โอ นี่คือคุณค่า
ครับ
มากมากๆเลยพี่พี่แก้วผลไม้ไทยนี่แหละสุดยอดแล้ว
มื้อ ตอนนี้ถ้าเข้าไปถ้าบ่มีบักม่วงผมต้องได้กลับออกมา
อื
เพราะว่าเขาต้องกินทุกมื้อ
ม ครับ บักซีดากับอยู่สวนนี่ปลอดภัยหูที่มาที่ไปพร้อม บักม่วงก็อยู่นี่กล้วยก็อยู่นี่ มีครบเบิดทุกอย่างพี่น้อง อันนี้คือที่แม่ลำไยได้นี่มันบ่นี่
ลำไยครับ
ลำไย
แมงกินใบ
โอ้
อันนี้ลำไยพวงทอง
ลำไยพวงทอง
ครับ
กับบางอย่างกับปลูกเพื่อเป็นการเรียนรู้พร้อมนะพี่แก้ว
แม่นเราก็ศึกษา
เพื่อที่จะได้เรียนรู้
เราก็มันก็พ่อแม่ก็บ่เคยพาปลูกเราก็ต้องเรียนรู้เอาปลูกเอานะ
ครับ พี่แก้วยังยังปลาขังในนี่เขาปลูกนี่จักปีแล้วก็
ตัวนี้สองปีครับ
สองปีสมมุติว่าบ่าวอยู่ที่ถามว่าถ้าเกิดว่าเขาบ่แต่งกิ่งหรือว่ากันเขาบ่ได้ทำสาวเขานี่เขาสิมีผลบ่
เฮามันก็บ่มีผลหยังแต่ว่า <coughs> เวลาเฮา
ครับ
นั่นเฮาตัดตัดตัดยอดมันครับเวลาได้หน่วยมาแล้วเฮาห่อแล้วเนี่ย
ครับ เป็นหยังเป็นหยังพี่
เฮาตัดยอดกระตุ้นมันให้มันแตกแล้วกิ่งมันสิใหญ่ขึ้น
เอาเทคนิคเอาจะเอาไม้พี่แบบไหน อยากหูคือกัน
ถ้าห่อจั่งซี้เราตัดยอดเนี่ยครับเนี่ย
อ่าขันห่อแบบนี้แล้วมันบ่
ครับไอ้สองหน่วยนี่ก็เด็ดทิ่มไปเลย
อันนี้คือเขาเลือกแล้วว่าจะเอาหน่วยนี้
แม่นแม่นครับ
หลังจากนั้นเห็นพี่ตัดยอดนี่เพื่ออหยัง
เพื่อกระตุ้น
กระกระตุ้นตัวไหน
ให้มัน ให้มันส่งมาเลี้ยงลูก
โอ้เตี้ย
แล้วมันก็สิแตกกิ่งบนนี้ใหม่มันก็กิ่งมันก็สิใหญ่
เอาเหรอ อ๋อขันเขาแล้วอันนี้เดี๋ยวเขาเขาเขาเด็ดบอยยอดเนี่ย
ถ้าอย่างนี้เขาก็เด็ดเลยครับเด็ดเด็ดจังซี่ก็ได้
เด็ดเลยตี โอ
บ่ต้องไปเสียดายครับเดี๋ยว
้เป็นบ่
เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ยอดเนี่ย
อ๋อ
เด็ดยอดเลย
เพื่อเป็นการกระตุ้นที่ให้สารอาหารมาเลี้ยงหน่วย
แม่นครับ
อืมอันนี้เพิ่นห่อมันเลือกไว้แล้วพี่น้องแล้วบัดนี้ขันเขาปล่อยไว้เลยได้พี่แก้วสมมติว่าเขาบ่ทำสาวเลยปล่อยยาวเลยนี่
มันก็ได้แต่ว่าหน่วยมันสิน้อยลงน้อยลงครับ
อืม
ยิ่งหลายปีลูกมันก็จะเล็กลงเล็กลง
ครับแล้วการแต่งสาวนะพี่แก้วควรที่สิแต่งทุกปีบ่
ก็ต้องเบิ่งนำครับถ้านี่เขาก็ปีเว้นปีก็ได้
ครับ ครับผมอ๋อปีเป็นปีก็ได้
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าเขาบ่ปลูกใกล้ชิดกันได้พี่แก้วถ้าเกิดว่ายังบ่หยุดปลูกห่างห้าเมตรจังซี่
ปลูก ครับ
เขาปล่อยเลยได้บ่
ปล่อยเลยได้แต่ว่ามันก็อยู่ที่ผลผลิตมันหน่วยมันสิน้อยลงแหม
อ๋อรู้
เฮาเฮาก็ต้องแต่งสาวแต่งสาวนี่หน่วยมันก็สิกลับคืนมาคือเฮาปลูกใหม่แหมคือเป็นสาวใหม่มันก็สิหน่วยใหญ่
ครับ อ๋อนี่คือเหตุผลของการทำสาวไปน้องเพื่อที่จะให้ผลผลิตของเขานี่ใหญ่ขึ้น
แม่น
บ่ซั่นลูกเขาสิน้อยเพราะว่าเขาให้ลูกดูแม่นบ่
แม่นครับ แม่น
อ๋อ
ลูกมันก็สิดกแม่นบ่ล่ะต้นใหญ่ลูกมันก็สิดกแล้วมันก็สินี่
แม่น อันนี้บักมี่ครับ
นี่กำลังปลูกปีเดียว
ให้พี่น้องเบิ่งบริบทพื้นที่เด้อพี่น้องเด้อเป็นได้อยู่หลายครับผลไม้นี่มีอยู่มีกินพุ่นน่ะพี่น้องเห็นลุงกินน้ำบ่
<laughs> บรรยากาศธรรมชาติ
บรรยากาศธรรมชาติมากๆเลยพี่น้องโอ้พี่แก้วมันมีความสุขไหมพี่
มีความสุขที่สุดแล้ว
มันร่มรื่นไหม
ครับ
แล้วก็ฝนตกปล่อยๆแบบนี้ไหม คันเฮ็ดจั่งซี้นี่พี่เพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าพี่แกเฮามาล่ำลาพี่น้องหม้องนี้
ครับ
ที่เพิ่นบอกว่าแม่นแล้วเพิ่นมันแหมเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้ดอกเฮ็ดคือพี่แก้วบ่ได้ดอกเลามันโพดพี่มีความรู้สึกแนว
มันบ่แม่นดอกครับ มันบ่ผมก็บ่ได้มันน่ะครับ
ครับ
ก็เฮ็ดตามปกติ
ครับ
คือ อ่า เรา เรา เวลาเราไปเราก็เขียนว่าอาชีพเกษตรกร
ครับ
คน คนที่เฮ็ดข้าราชการก็อาชีพครูอย่างเงี้ย
ครับ
ครูเพิ่นก็สอนหมดมื้อ
เออ
เกษตรกรเราก็คือจะบ่เฮ็ดหมดมื้อคือเพิ่น
อ๋อครับ
มันก็สิได้เดะแม่นบ่ล่ะ ครับ ผมก็ถือคตินี้ล่ะ
อืม
ก็คือเฮ็ดให้มันเต็มที่ ทำ ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่
ครับ
ผลจะดีไม่ดีค่อยว่ากัน
ครับ
เราทำเต็มที่แล้ว เราภูมิใจที่เราได้ทำเต็มที่
ครับแล้วถ้าจะบ่อยู่ถามว่าเราสิมาหวังผลความร่ำรวยจากการเฮ็ดเกษตรคือพี่จั่งซี้ได้บ่
มัน มันหวังผล มันก็บ่ได้ร่ำรวยดอกครับ แต่ว่ามันพออยู่พอกิน
อืม
บ่ต้องไปเมื่อยกับดิ้นรนนั่นนะ
ครับ
มันก็พออยู่ได้
พออยู่ได้
แม่นครับ
อืมแล้วกิจวัตรประจำวันในการเฮ็ดสวนของพี่นี่หนึ่งมื้อนี่เฮ็ดอิหยังแหน่ครับ
หนึ่งมื้อ รดน้ำ ถ้าฝนบ่ตกนะรดน้ำ
ครับ ครับ
แต่งกิ่ง ตัดหญ้า
ครับ
อ่า ปลูกต้นที่ตะ แทนต้นที่ตายก็
ครับ
คือดูแลในสวนก็ย่างเบิ่ง คือใส่ใจทุกต้น แม้นที่เป็นพันธุ์เราก็ต้องใส่ใจหมดทุกต้น
โอ้โฮตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมานี่คือเราเฮ็ดเบิดมื้อเลยบ่หรือว่ามีช่วงพักหรือว่าแดดร้อนก็เข้าร่ม
ก็แดดร้อนก็เข้าร่มครับบ่แม่นว่า
เออ
<laughs> บืนล้มบืนตายครับ คันแดดร้อนเราก็เข้าร่ม
แล้วเราจะบ่อยู่ถามว่าค่าเฉลี่ยในการเฮ็ดงานในสวนเรานี่มื้อหนึ่งจักชั่วโมง
มื้อหนึ่งมันก็ประมาณหกเจ็ดชั่วโมง
หกเจ็ดชั่วโมง
ห้า มันก็บอกบ่ถึงนะ ก็ประมาณนี้ สี่ห้าหกชั่วโมง หกเจ็ดชั่วโมงนี่แหละอยู่ประมาณ
เพราะว่าบางอย่างก็คือย่างเบิ่งซื่อๆ
ครับแม่น
อ๋อเบิ่งการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของเขาเนาะ
บางมื้อก็เฮ็ดแต่หกโมงเช้าจนฮอดหกโมงแลงก็มี บางมื้อก็เฮ็ดสามโมงเช้าฮอดเที่ยงก็มี
ครับ
มันก็เนี่ย
ครับผมอืมนี่คือการเฮ็ดปลูกไม้ผลบริเวณแค่คันบ่อคันคูแล้วก็คันนาได้พี่น้องกลายเป็นคันนาทองคำเลยนี่แม่นธรรมดาเลยนี่พี่แก้วเนาะ
ครับ
พี่แก้วครับการเฮ็ดจั่งซี้มันมีความยั่งยืนบ่ที่เฮ็ดแตกต่างจากผู้อื่นนี่มันมั่นคงบ่
ผมก็คิดว่า มั่นคงและยั่งยืนนะครับ
ครับ
เพราะว่า <coughs> มันก็ส่งต่อกันได้
อืมมีอยู่มีกิน
แม่น
แล้วก็มีแบ่งปันแล้วก็มีให้ลูกให้เต้า
แม่น
เนาะแล้วก็สร้างรายได้ได้พร้อม
หรือ ครับ หรือลูก
อืม
ลูกถ้ามันเรียนจบมามันบ่อยากไปเฮ็ดงานก็มา ก็คิดว่ามาต่อได้นะ
ครับผม
ก็บ่ได้ให้ลูกว่าต้องเป็นนั่นเป็นนี่ อยากเป็นหยังก็เป็น
ครับผมแล้ว ในช่วงบั้นปลายของชีวิตเนี่ยมันสามารถเลี้ยงเราได้บ่พี่แก้วคันเรามองในอนาคตอะ
ผมคิดว่าเลี้ยงได้ ถ้าเฮ็ด เฮ็ดประมาณนี้นะ
ครับผม
เลี้ยงได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเฒ่าแก่ไปเราก็บ่ต้องไป อั่น ปลูกใหม่แล้วแม่นบ่ล่ะ เราก็เก็บแค่ผลผลิต
ครับ
อย่างอื่นก็ให้ลูกมันดูแลไปน่าที่ได้ครับ
ครับ อืม แล้วยังบ่อยู่ถามว่าถ้าเกิดว่าปลูกสวนมันสิได้กินหน่วยแหม เออ สวนมันสิมีรายได้แหม มันใช้เวลาโดน
อืม
อย่างของพี่แก้วที่เฮ็ดมาน่ะรายได้ของเราเนี่ยมันเกิดจากอิหยัง
เกิดจากผลผลิตกับขายจริงครับ
โอ
แล้วก็ในในบ่อก็มีปลา
้
เราก็เลี้ยงปลา
ครับ
มันก็ มันก็ได้หมดแหม
บ่แม่นว่าท่าแต่สิไปหวังกินตั้งแต่สิ่งที่เราปลูก
แม่น
เราก็เฮ็ดแนวอื่นก่อน
ครับ แล้วก็ไอ้จั่งไอ้บักถั่วอิหยังเราก็ปลูก
อ๋อ
มันเหลือกินเราก็ขายจั่งซี้นะ
ครับผม นะครับให้เด้อพี่น้องเบิ่งแล้วอยากเริ่มต้นคือหยังของพี่แก้วนี่ครับก็สามารถที่สิมาเอาพันธุ์จากพี่แก้วได้บ่
<coughs> ได้ครับ ได้
ได้เนาะ
ครับ
อ่าติดต่อทางไหนครับพี่แก้ว
ทางเบอร์โทรครับ
ครับ
ศูนย์แปดสี่เจ็ด
ครับ
เจ็ดหนึ่งหก สี่สี่สองห้า ครับ
ครับผมให้ได้อยากมาเยี่ยมชมสวนอะไรเห็นแล้วโอ้อยากมาเด้อยู่ใกล้ๆจังซี่อยู่หม้องไหนครับ
ครับ อยู่บ้านหนองสิมใหม่ หมู่สิบเจ็ด
ครับ ครับ
ตำบลลานสแก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้พี่แก้วฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแหน่ผู้ที่สิอ่าเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับเชิญครับ
ครับ อ่า ลงมือไปก่อนครับบ่
ครับ
บ่ต้องหวังผลครับ คือเรา
ครับ
ปลูก เราดูแลรักษาไปก่อน
ครับ
ได้บ่ได้ค่อยไปว่าทีหลังครับ คือเราทำให้เต็มที่ครับ
ครับ อืม
คือจั่งผมบอกแหละ
ครับ
เรามีหน้าอาชีพเกษตร ไอ้เกษตรกร เราก็ต้องทำอาชีพเกษตรกรให้เต็มที่ทำให้เต็มที่ครับ
ครับ ครับลงมือทำมือข้ามตอบแล้วก็ทำอย่างเต็มที่
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่ใจพร้อมคืออย่างพี่แก้วว่าแม่นมีพันต้นก็ต้องดูแลเขาอย่างพันต้น
ครับ แม่นครับ
โอ้เนี่ยครับเขาก็จะส่งผลตอบแทนให้กับเฮา
แม่น
นะครับผมนี่คืออ่าสวนของพี่แก้วนะครับผมเพียงใดพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเด้อนะครับผมมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แก้วหลายๆที่พาพี่น้องเยี่ยมชมสวนครับผมลาไปก่อนครับพี่แก้วครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ